อานิสงส์การสร้างบุญตอนที่สี่ ตอนบุญจากการไล้ทาพระเจดีย์ด้วยของหอม ความเป็นที่รัก เป็นที่เลื่อมใสของบุคคลอื่น ย่อมเป็นที่ปรารถนาของคนทั้งหลาย เพราะทำให้เรามีความสุขกายสบายใจ ไม่ต้องระแวงภัยว่า จะมีใครมาเบียดเบียนทำร้ายให้เราเดือดร้อน เมื่อเราเป็นที่รักแล้ว จะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนให้ผู้อื่นสร้างความดี ก็จะทำได้สะดวก เพราะบุคคลผู้เป็นที่รักของปวงชน ย่อมจะได้รับความร่วมแรงร่วมใจได้ง่ายเป็นธรรมดา แต่การจะให้ได้เป็นที่รักที่เลื่อมใสนั้น ก็ต้องสั่งสมบุญให้ถูกวิธี และตั้งความปรารถนาไว้ แต่ก็ต้องให้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน จึงจะเป็นบุญต่อบุญ ที่ส่งผลให้มีความสุขต่อเนื่องยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังเรื่องของพระปิลินทวัจฉเถระ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านเป็นที่รัก ของเหล่าทวยเทพ ในอดีตชาติ พระเถระท่านเคยสั่งสมบุญ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ สร้างอุปนิสัยเพื่อพระนิพพานมาหลายภพหลายชาติแล้ว ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมมุตตระ ท่านได้เกิดเป็นบุตรของตระกูลที่มีทรัพย์มาก ในพระนครหังสวดี ได้ฟังธรรมและมีความเลื่อมใส ในพระบรมศาสดา วันหนึ่ง ท่านได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านเป็นที่รักของเหล่าทวยเทพ ท่านคิด อยากจะได้ตำแหน่งนั้นบ้าง จึงสั่งสมบุญต่างๆมีให้ทานเป็นต้น ตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ตำแหน่งนั้น จนตลอดชีวิต ละโลกแล้ว ได้ไปเกิดในสวรรค์ เสวยทิพสมบัติ มีนางเทพอัปสร แปดหมื่นหกพัน นาง แวดล้อมบำรุงให้เกิดความสุข ทำตามความประสงค์ของท่านทุกอย่าง ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธ เมื่อพระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนร่วมกันสร้างพระสถูปเจดีย์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในยุคนั้น ท่านได้มาเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์มาก ได้บูชาพระเจดีย์ด้วยการไล้ทาด้วยของหอม ปรารถนาเพื่อเป็นที่รัก เป็นที่เลื่อมใสของมนุษย์และเทวดา พร้อมทั้งได้ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ทรงอภิญญาจำนวนมาก ด้วยจิตเลื่อมใส เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ได้ไปเกิดในสวรรค์ เสวยทิพสมบัติตลอดกาลยาวนานหลายหมื่นกัป มาในกัปที่ยี่สิบห้า นับถอยจากภัทรกัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ด้วยอานุภาพบุญของพระองค์ ทำให้มนุษย์ในยุคนั้น ไม่ต้องทำไร่ไถนา รับประทานข้าวสาลีที่เกิดเอง เสวยราชสมบัติในชาตินั้นแล้ว เมื่อสิ้นพระชน ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ ท่องอยู่ในเทวโลกอีกยาวนาน เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ว่าในชาติไหน ก็เป็นที่รักของคนทั้งหลาย ไม่มีใครทำอันตรายให้ได้รับความเดือดร้อน แม้จะคิดเบียดเบียนก็ไม่มี ทั้งเป็นที่รักของสัตว์ทุกจำพวก ทั้งที่เป็นสัตว์เลี้ยง และแม้กระทั่งสัตว์ป่าที่ดุร้าย ก็ไม่คิดเบียดเบียนทำร้ายท่าน ในภัทรกัปนี้ ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ได้ทรงตั้งอยู่ในศีลห้า และแนะนำมหาชน ให้ตั้งอยู่ในศีลห้าเช่นเดียวกัน ผู้คนในยุคนั้น ได้ตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน รักษาศีล มีความอ่อนน้อมต่อผู้ที่เจริญกว่าตน เมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดามากมาย ในยุคก่อนสมัยพุทธกาล ท่านได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มีชื่อว่า ปิลินทวัชชะ ท่านเห็นทุกข์เห็นโทษในการครองเรือน จึงออกบวชเป็นปริพาชก เรียนสำเร็จวิชาจุลคันธาระ ทำให้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ และรู้ใจผู้อื่น มีชื่อเสียงมาก อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้ว เสด็จไปถึงกรุงราชคฤห์ วิชาของท่านก็เสื่อมลง ท่านจึงคิดว่า พระสมณะโคดม ต้องรู้วิชามหาคันธาระอย่างแน่นอน ดังนั้น เมื่อพระองค์มาถึง วิชาของเราจึงเสื่อมลง เพราะอาจารย์ของเราได้เคยบอกไว้อย่างนั้น จึงเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลขอเรียนวิชามหาคันธาระ พระพุทธองค์จึงให้ท่านบวชเป็นพระภิกษุ แล้วตรัสบอกกรรมฐานให้ ท่านบวชแล้ว ทำภาวนาไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เหล่าทวยเทพที่ท่านเคยแนะนำให้ตั้งอยู่ในศีลห้า แล้วไปเกิดในสวรรค์ เมื่อครั้งที่ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ต่างมาคอยแวดล้อมรักษาท่าน เพราะเหตุนั้น ท่านจึงได้รับแต่งตั้งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านเป็นที่รักของเหล่าทวยเทพ จะเห็นได้ว่า เมื่อเราปรารถนาจะเป็นอย่างไร เพียงแค่สั่งสมบุญแล้ว ตั้งความปรารถนาไว้ก็จะสำเร็จ ดุจดังพระเถระที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ดังนั้น จึงขอเชิญท่านทั้งหลาย มาร่วมกันสถาปนาเสาแก้วพันปี รอบมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อเป็นที่รองรับพระภิกษุสงฆ์ และพุทธบริษัท ที่จะมาประชุมกันทั่วโลก แล้วมาตั้งความปรารถนาให้โลกนี้ สงบสุข ด้วยแสงแห่งธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ